สุขสวัสดีครับพี่น้อง FC มื้อนี้น้องมดไปศรีสะเกษมา กลับมาบ้าน ไปกินอยู่พู้นว่าบ่อิ่มว่าซั้น เบิ่งกลับมาสั่งมาสองเลย ตอนนี้ก็เวลา ผมกำลังมาจากเลือกตั้งครับ กำลังนับคะแนนแล้วว่าหั้น ตอนนี้เวลา นี่ <laughs> 3 ทุ่มครึ่งแล้ว <laughs> พี่มดยังจะกินอีกอยู่ มา กินไหมนี่
ปวดหัวว่ะ
เร็วๆ พี่มด
ใครบอกให้กินกาแฟแล้วไปตากแดด
แม่นบ่แม่ใหญ่ เบิ่งยาดม โอ้ สิเป็นลมแล้วมัน ตะละตนสาดนะ สนุกไหม ม่วนไหม
ร้อน ไปเต้นรถแห่มา
เอา กินหรือแดกครับเนี่ย เปื้อนอิหยังสองกล่องสามกล่อง
ทำไมไม่ซื้อกุ้งมา
กุ้งหมด กุ้งเบิด
แม่ค้านี่ ทำไมมันเป็นอย่างนี้
เป็นยังไง
แสดงว่าได้แล้วไม่ยอมมาแล้วนี่
มาจะได้กับคนนับคะแนนอยู่
น่ะเห็นไหม บอกว่าให้เอามาให้ก่อน เนี่ยมันก็ไม่เป็นตะกินแล้วเนี่ย ติดกันแบบเนี้ย
ไม่นานหรอก แป๊บเดียว กินได้หมดแหละ
กินไม่ได้
อย่าจ่มครับ อย่าจ่ม มื้อนี้ไปเบิดมื้อครับ บ่ได้ไปนำ หนีไปเที่ยวมา
ร้อนมากเลย
ไปอีกไหมถ้าเขาชวน ไปคือเก่า
แต่ว่าจะไม่กินกาแฟแล้วไปตากแดด
ไผซา นี่แหละผลของการหนีไปเที่ยว ของเขาก็อย่าเปิดไว้ติล่ะ มันสิเย็น
ไม่ เราจะชิมหมู
ไม่
ชิมเฉยๆ
โอ้โห มันก็ชิมของเจ้าของติ
มันไม่เหมือนกัน
โอ้ เขาก็ผัดหม้อเดียวกันเนาะ
เอ้า มันอยู่คนละกล่อง
เดี๋ยวเขาสิชิมของเธอแหน่เด้อ
เฮ้อ
เฮ้ย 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 เฮาแฮงบ่ทันได้กินฮอดข้าวเช้าข้าวเที่ยงอยู่ ข้าวเที่ยง
ชิมหน่อย
ห่าง ทุย บักพริก
เอ้ย มันถุยใส่ของเขาให้หนัง
ถุยผิดทางดอก
เดี๋ยวมันติดกันแบบเนี้ย
เป็นไงล่ะคะ คือสิม่วน
ช่างเอี่ยวอุตส่าห์เลี้ยงข้าว ฮากแตกออกหมดเลย
ทำไม
ปวดหัวยัง
ก็ยังคือฮาก บ่แม่นแพ้ท้องบ่
บ่แม่น มันกินกาแฟแล้วมันไปตากแดด แล้วก็กลับมากินกาแฟอีกอะ แล้วอากาศมันร้อน
เลี้ยงเขาเบิดจักบาท เลี้ยงข้าวอยู่ตรงไหน
เออ อยู่สังขะน่ะ
บ่ได้ไปบ้านบ่ บ่ได้ไปหาแม่บ่ คือบ่ได้ไป เดี๋ยวเพิ่นก็ว่ามาฮอดศรีสะเกษบ่มาเยี่ยมมายามกูเลย ก็สิว่าอีก ได้บอกแม่บ่ล่ะไปศรีเกษ เอ้า
ไม่ได้บอก
คือบ่บอก ย้านเพิ่นมารับกลับบ้านคืนบ่ ดึกปานใดก็กินเนาะ กินไม่อิ่มหรือไงกินอยู่นั่น
ก็ยังว่าฮากแตกออกหมดแล้ว
ข้าวเช้าได้กินก็ข้าวเช้าก็กินอยู่นำเขา ข้าวเที่ยงไปกินไส
ไม่
มีคนถามหาเขาบ่
ไม่
เหรอ โอ้ ถ้าเขาไม่ไปอย่างนี้แหละ
เธอไม่สำคัญไง
ทำไม โอ้โห เขาถามหาแต่น้องแคทล่ะ
ไม่มีใครมาถามหาเธอหรอก
นะ
ไม่กินหรอก
เอาคือดีแท้
ไม่หัก
เวลาถามกินบ่กินเพิ่นว่า
ก็คิดว่ากุ้งน่ะ
ไม่สมอยากกินบ่นี่ล่ะเขาเอิ้นว่ากินบ่สมอยากปากบ่สมท้อง
ปวดหัว
แม่นบ่ กินให้รู้จักกินหาให้รู้จักหา จะไปไหนกินอีก เร็วๆ
มันปวดหัวแหม
รู้แล้วว่าปวดหัว กินให้เบิดเลย
เอาไปกินดึกๆได้ไหม
ดึกดึกส่ำใดนี่มันบ่ดึกบ่
ตั้งนาฬิกาปลุกไว้เที่ยงคืนตีหนึ่งขึ้นเมื่อคืน
เอาเหรอ
ตอน
มันสิได้กินบ่ล่ะ
มันต้องกินยาก่อนนอนก่อนแล้วค่อยตื่นมากินใหม่
อือฮึ มันจะไม่แซ่บเกินไปเหรอ
มันไม่อร่อยแล้วน่ะ มันไม่ร้อนน่ะ
เอาไปผัดใหม่บ่วะ
ไม่ มันต้องกินตอนร้อนๆผัดไทยน่ะใครเขาให้มากินตอนมันเย็นแล้ว
แม่นบ่
มันก็ไม่เป็นตะกินตัว มันต้องผัดแล้วกินเลย
โอ้ เสียแผนเลยเนาะคันว่าซั้น
ปักสัปเหร่อเอ้ย
ไผสิไปรู้เนาะ
เนี่ยเวลาคนอื่นเขาถ่ายกัน
ทำไม
มีใครเขามาถ่ายหน้าสดตอนนั่งกินข้าวหรอกแต่บ้าเอ้ย
ก็เขานี่ล่ะ มี FC มาถ่ายคลิปบ่มื้อนี้
ไม่มี
มียูทูบเบอร์กี่ช่อง เอาเขาจัดงานอิหยังเขาคือมีฮอดรถแห่สามคันสี่คัน
เขาทำบุญกฐิน
บุญกฐินอิหยังยามนี้โอ๊ยบ้าหลาย
เอ้ยบุญผ้าป่า
เออ
บุญอะไรก็ไม่รู้
บ่แม่นเขา
มีรถแห่7 คัน
บ่แม่นบุญผะเหวดบ่
ฮะ มันเป็นสำนักสงฆ์เขาเอาหินปูนทรายไป
เหรอโอ้จัดใหญ่นี่ จากตรงนั้นไปบ้านเธออีกกี่กิโล
มีหมอลำด้วย
หมอลำคณะหยัง
โอ้ยเลยขู่ขันไปหน่อยเดียวเองคุณทัน เข้าไปในป่ายางบุญ
บ่จากนั้นไปบ้านเธออีกจักโล
มันยังไม่ทันหอดบ้านเขาซ้ำอุ้ย
ก็รู้แล้วก็ถามว่าจากหั้นไปบ้านเธอน่ะจักโล
100 โล
เออก็ตอบมาโอ้ไกลขนาดนั้น มันอยู่ตรงไหนวะตรง
มันยังไม่เข้าศรีสะเกษเลยมันเข้าศรีสะเกษไปหน่อยเดียวเอง เลยทางเลี้ยวเข้าขู่ขันไปเลยไหมบอกเราปกติเราเลี้ยวใช่ไหม
เออ
ปกติเราเลี้ยวไปทาง
บ่แม่นเลี้ยวหม้องนาเจริญนั่นบ่ ถึงนาเจริญยัง
ถึง ตรงไปไม่ได้เลี้ยว
ถึงนาเจริญแล้วตรงไปใช่ไหม
มันจะมีแยก
แยกโน่นตาลบ่อะไรอะไรตาลตา
มันจะเขียนว่าอขุนหาญแล้วมันก็เลี้ยวไป
เออเขาเห็นป้ายอยู่เวลาเขาไป
เออนั่นแหละเลี้ยวไปทางนั้นแต่ว่าเวลาเรากลับบ้านเราไปทางขุขันธ์ใช่ไหมล่ะ
อืม
อันนี้เราไม่ได้ไปขุขันธ์เราไปขุนหาญ มันเลยซอยที่เราเลี้ยวเข้าขุขันธ์ไปนั่นแหละ
อือฮึ
นั่นละ
อือฮึ เขาคือบ่ปล่อยถิ่มไว้หั้นซะเนาะ ดีตัวเขาบ่ปล่อยถิ่มไว้หั้น
ใครเขาจะมาปล่อยทิ้ง
บ่อยู่แล้ว
เผ็ดนะนี่
เผ็ดแล้วเนาะ
อันนี้พริกนี่ไม่ได้ใส่เองนะมันเขย่าไป ขอชิมหมูหน่อย
อืมอย่าอย่าอย่า
หน่อย
บ่ได้บ่ได้เขายังบ่ทันได้กินอยู่อย่ามันบ่มีหมูมันสิเป็นตากินติ
เอามือออก
อย่า อย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่ง
เดี๋ยวจ่ายให้ก็ได้ชิ้นละ10 บาท
โอ้โหเอามา
เอาไปก่อนแปะโป้
บ่ได้แปะโป้บ่ได้
เอานี้ให้ช้อนก็ได้10 บาท
บ่ ช้อนกินแล้วบ่เอา
ไม่ได้กินเอาคนเฉยๆน้ำลายยังไม่ดูดเลย
กินอยู่ทางล่างบ่ได้มื้อนี้ร้อนแรง สิเป็นลมแล้วตอนนี้ เดี๋ยวมื้ออื่นเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกิน
ไปกี่ตัว
ไปหยัง
เมื่อเช้าบอกเขาว่าพ่อกลับบ้านแล้วใช่พ่อ
เอ้าก็เห็นพ่อขี่รถไปเขาก็ว่าแม่นกลับบ้านแล้วเนาะเขาสิรู้ติ
พอกลับมาอ้าวก็เห็นรถเก๋งจ้ะ
ก็บ่รู้เนาะก็ลางเทื่อก็เห็นเพิ่นไปเลยเนาะ มื้อนี้เพิ่นบ่ไป
พ่อถามไปมาไปเห็นบุญมา ไปทำบุญมา
ไปทำบุญอยู่ไสบ่ถาม ศรีเกษ
ทำบุญอยู่ศรีสะเกษ ไทเกอร์ถามพี่มดไปไหนมา
ไปกับน้องแคท กับสร แม่เล้าไปกับแม่เล้า
<laughs> สามตัวร้อย
สาม สามกษัตริย์เขากับเจ๊จ๋าอีกผู้หนึ่งสี่ราย
สามตัวร้อย
ไปสี่รายเลยค่ะวันนี้ บ่แม่นสามตัวร้อยแล้วมื้อนี้ สี่ตัว50
บาท
เอ้าคลิปนี้ส่ำนี้ล่ะครับนี่แหละ ผลของการหนีไปเที่ยวกลับมาบ้านเป็นจั่งซี้แหละสำบายดีครับบ๊ายบาย